คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์น้ำนะฮะทำให้แหล่งที่มีการเพาะปลูกพวกพืชผักต่างๆทางการเกษตรเนี่ยมันก็ได้รับความเสียหายจากมวลน้ำนะครับแล้วก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้ส่งผลทางอ้อมนะ
ค่ะ
คือราคาผักตอนนี้สูงขึ้นเรื่อยๆวันนี้จะอิงราคาเอาที่สงขลาแล้วกันนะฮะราคาผักจากตลาดทรัพย์สินพลาซ่าเขตเทศบาลนครสงขลาล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมให้ดูราคาผักเลยนะครับต้นหอมปรับตัวขึ้นราคาตอนนี้สองร้อยบาทต่อกิโลกรัมแล้วอันนี้ราคาในตลาดด้วยไม่ได้ซื้อตามแบบว่าตามซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรแบบนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ขึ้นสี่สิบบาทนะฮะจากหนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัมเป็นสองร้อยบาทต่อกิโลกรัมแล้วนะครับผักบุ้งจีนเนี่ยขึ้นสิบบาทนะฮะจากสามสิบบาทเป็นสี่สิบบาทส่วนต้นหอมเนี่ย
ค่ะ
เอ่ออ่ะบอกไปแล้วต้นหอมบอกไปแล้วเอาผักชี
<chuckles> ค่ะ
ผักชีตอนนี้กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทขึ้นช่าย
อืม
กิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะฮะผักคะน้ากิโลกรัมละสี่สิบบาทผักกาดหอมกิโลกรัมละแปดสิบบาทแล้วก็ผักกาดขาวกิโลกรัมละห้าสิบบาทนี่คือราคาเอาเอาคร่าวๆนะฮะผักที่ใช้บ่อยๆแล้วกันทีนี้แม่ค้าในตลาด
อืม ค่ะ
ทรัพย์สินพลาซ่าเนี่ยบอกว่าผักอื่นๆนะที่ไม่ได้ขึ้นที่หน้าจอเนี่ยราคายังทรงๆปกติอยู่
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่ผักเนี่ยอย่างอย่างตรงสงขลาตรงนี้เนี่ยผักมาจากไหนรู้ไหมฮะ
อือฮึ
มาจากราชบุรี
อืม
เออทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าบางแห่งแหล่งเพาะปลูกมันน้ำมันท่วมอ่ะปลูกไม่ได้ราคามันก็เลยพุ่งสูงแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะฮะแต่ว่าก็นี่แหละผู้บริโภคก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนี้ไป
ค่ะ เออ หรือบางทีก็คือแบบขนส่งไกล อะไรอย่างงี้อีกด้วยเนาะบวกต้นทุน
อืมได้มันบวกบวกหลายอย่างอันนี้เราอิงราคาที่สงขลานะฮะก็นี่แหละครับราคาผักก็ของแพงเนาะทุกวันนี้
อืม แต่ไม่เป็นไร เราไม่ชอบกินต้นหอมอยู่แล้ว
ทานสิครับ
<chuckles> เราไปกินผักอื่นที่มันยังถูกอยู่รอก็ได้ <chuckles>
ส่วนอาหารไทยใช้ต้นหอมเยอะนะ
<chuckles> ไม่เป็นไร ชอบกินแต่ผักชี